เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ร้านขายของ ริมทางครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับตัวเจ้าของเรื่องเนี่ยมีชื่อว่าคุณบอยครับ คุณบอยเองเนี่ยประสบพบเจอกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย ตัวเขาว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับ ก็อาจจะ สามสี่ ปีมาแล้วล่ะตัวเขาเองก็จำได้ไม่ชัดครับ เหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ตัวคุณบอยครับ ว่างงานครับแล้วก็อยากจะหางานทำ เดิมทีคุณบอยเนี่ยก็มีอาชีพรับจ้างครับ จ้างอะไรก็ได้หมดครับไปทำได้หมดแหละถ้ามีค่าจ้างให้หรือว่ามารับเขาถึงที่พาเขาไปชวนไปทำนู่นทำนี่ใช้แรงก็ได้ ขนของก็ได้อะไรแบบนี้ได้หมดครับ จนวันนั้นครับตัวคุณบอยบอกว่าเขาเองเนี่ยก็มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งครับก็ทำงานในลักษณะเดียวๆกันนี่แหละ และตอนนี้รุ่นพี่เขามีงานอยู่งานหนึ่ง ก็คืองานเฝ้าร้านค้าครับมันเป็นร้านค้าริมทาง ถ้าจะให้เจาะจงเลยคุณบอยบอกว่ามันคือร้านขายเซรามิกครับ ถ้าไปตามจังหวัด ใหญ่ๆเนี่ยหลายคนอาจจะเคยพบเจอร้านขายผลไม้ริมทาง ผักพืชผักป่าริมทาง ขายของชำร่วยของฝากริมทาง ที่มันติดอยู่กับถนนใหญ่อะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นเลยครับตัวคุณบอยบอก ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็สบายดีนะเพราะหน้าที่ที่เขาต้องทำเนี่ยคือ ไปนอนเฝ้าร้านครับในช่วงเวลากลางคืนเพื่อป้องกันโจรขโมยที่จะเข้ามา แอบขโมยของหรือสินค้าต่างๆตัวคุณบอยเองก็คิดว่าเออมันก็เป็นงานง่ายอะถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเราก็นอนเฝ้าไปหลับๆตื่นๆเล่นมือถือทำนู่นทำนี่ไปหรือถ้าได้ยินอะไรแปลกๆก็ลุกขึ้นมาดูนิดๆหน่อยๆ เจอใครก็ไม่ต้องไปปะทะเรียกตำรวจตำรวจเอา ก็คิดแบบนั้นครับเออก็รับปากรุ่นพี่มา ตัวรุ่นพี่ก็โอเคครับเห็นว่าคุณบอยรับปากก็ไปแจ้งกับเจ้าของร้าน จากนั้นเองก็บอกกับคุณบอยครับว่าถ้าคุณบอยรับปากเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มทำงานเลยก็บอกสถานที่การคุยกันว่าอยู่ตรงนี้นะเตรียมอันนั้นมาอันนี้มานะ เมื่อถึงวันครับคุณบอยก็เตรียมข้าวของตามที่รุ่นพี่บอกไว้ครับก็มีเสื้อมีไฟฉาย มีมุ้งมีพวกขนมขนม หรือสายชาร์จมือถืออะไรแบบนี้ ก็เตรียมจนเสร็จครับ แล้วก็ไปตามสถานที่ที่นัดกับรุ่นพี่ไว้ครับ เมื่อไปถึงครับตัวคุณบอยเล่าให้ฟังครับว่า ตัวเขาเองเนี่ย ก็เห็นร้านแบบนี้บ่อยๆครับด้วยความที่บ้านเขาก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละ ก็เห็นอยู่บ่อยๆครับว่า มันก็คือร้านขายของริมทางปกติเลย ซึ่งร้านที่คุณบอยได้ไปเฝ้าเนี่ยผมจะขออธิบายแบบละเอียดเลยนะครับ มันจะเป็นร้านที่ติดกับถนนที่เป็นเส้นทางหลวงครับ รถที่วิ่งไปมาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลย เป็นถนนเส้นหลักเลยก็ว่าได้ ตัวร้านที่เขาเฝ้าเนี่ยเป็นร้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ อาจจะถ้าเป็นตึกพาณิชย์ก็จะ สี่ห้า ล็อกเลย เรียกว่าใหญ่มากๆ ของในร้านเนี่ยก็จะมีเยอะครับ ซึ่งตัวคุณบอยก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มงานในช่วงเวลาตั้งแต่หกโมงไป ก็คือคนขายช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บร้านตั้งแต่ สี่ห้า โมงแล้วล่ะ เก็บเสร็จปุ๊บตัวคุณบอยก็มาต่อเวรก็คือมาเฝ้าของ บรรยากาศมันก็ถามว่าวังเวงไหมวังเวงมากครับ มันเป็นเส้นถนนหลัก แต่ไม่ใช่สถานที่ที่คนจะมาแวะเยอะขนาดนั้น เขามาแวะซื้อของแล้วเขาก็ไปครับ ยิ่งร้านปิดนี่ไม่ต้องพูดถึงก็ขับผ่านอย่างเดียว ซึ่งด้านหน้าเป็นถนนหลัก รถวิ่งเยอะก็จริง แต่ด้านหลังเนี่ยคุณบอยบอกว่าเป็นป่าเลยครับ ป่าแบบทึบเลย หญ้าขึ้นสูงนี่ถึงอกถึงหัวกันเลย มันก็ค่อนข้างน่ากลัว หลังจากที่เขามาในวันแรกเนี่ยก็ยังถือว่าโชคดีครับ เพราะรุ่นพี่ของเขาเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนครับ ซึ่งรุ่นพี่ก็บอกไว้แล้วครับว่าจะอยู่เป็นเพื่อนคุณบอยเนี่ยแค่สองวันนะ ก็จะบอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง คอยดูว่าทำไหวไหม ถ้าไหวปุ๊บวันที่สามวันที่สี่ไปเนี่ยก็ต้องให้คุณบอยเฝ้าคนเดียว คุณบอยก็รับปากครับ ก็โอเค ถือว่าเรียนรู้งานกันไป เมื่อเข้ามาเสร็จครับ ก็ สิ่งแรกที่ทำเลยนะครับ รุ่นพี่ก็บอกครับว่าต้องเดินเช็ครอบร้านครับ ว่าคนที่ปิดร้านเนี่ยเขาล็อกครบทุกจุดไหม มันก็จะมีส่วนที่เป็นแบบกรงเหล็กครับ ล็อกบ้าง ซึ่งมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบเสาเหล็กบางๆ ด้านบนก็เป็นผ้าใบเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็ล็อกล็อกล็อกตามจุดไป คุมผ้าบ้าง คุมสแลนบ้าง คุมอะไรแบบนี้บ้างครับ ก็ปกปิดสายตาครับ เมื่อไล่ตรวจเสร็จครบทุกอย่างครับ ก็กลับมาอยู่ตรงกลางของร้านครับ คุณบอยบอกว่า พอได้มานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกครับว่าเออมันกว้างจริงๆ นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยครับ หันไปด้านซ้ายสุดของร้านเนี่ย โหไกลมากครับ ไฟนี่ไปไม่ถึงเลย เขาเปิดไฟมันจะมีไฟเฉพาะจุดที่เขาอยู่เนี่ย กับไฟตามทางอีกนิดหน่อยครับ ก็สว่างไม่หมดแล้วครับ หันไปด้านขวาเนี่ยก็โอ้โหไกล ไกลทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เรียกว่านอนตรงกลางเนี่ยแหละ เพื่อที่ว่าถ้ามีเสียงอะไรเนี่ย จากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ตามเนี่ย ก็อาจจะได้ยินได้ดีกว่า ณ ตอนนั้นครับเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าอ่ะมันอาจจะดูวังเวงบ้าง แต่อย่างน้อยวันนี้ก็มีรุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกัน ก็ตรวจรอบแรกเสร็จมานั่งครับ ก็กินข้าวเย็นต้มมาม่ากันทำนู่นทำนี่ ดูทีวีกันครับ มีทีวีเครื่องเล็กๆ เครื่องหนึ่ง กดมือถือกันทำนู่นทำนี่ จนเวลาผ่านไปครับ ถึงช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับ ตัวรุ่นพี่ก็บอกว่าเนี่ยถึงเวลานี้ละก็เดินตรวจร้านอีกสักหน่อยนึงไม่ต้องตรวจบ่อยหรอกคืนนึงเนี่ยก็ตรวจสัก สามสี่ ทีพอ สามชั่วโมงสองชั่วโมงตรวจสักทีนึง ก็เดินตรวจครับสิ่งที่ต้องเดินตรวจเนี่ยคุณบอยบอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับร้านมันเป็นล็อกแถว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 ไปโล่งๆไกลๆรุ่นพี่ก็ให้เดินตามร่องชั้นวางของเนี่ยครับ แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม แม้ร้านจะใหญ่ครับแต่มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องดูเยอะครับเพราะเราดูตามร่องมันก็เห็นชัดอยู่แล้วเอาไฟฉายส่อง แป๊บๆก็ตรวจทั่วร้านครับไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำยิ่งสองคนยิ่งไว ตรวจเสร็จก็กลับมานั่งที่เดิมครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดแปลกอะไรทุกอย่างก็เป็นปกติ จนเวลาก็ร่วงเลยไปครับจนถึงห้าทุ่มกว่าใกล้เที่ยงคืน ทีนี้ก็เริ่มปิดทีวีครับมันไม่มีอะไรดูละ ก็ถึงเวลาครับรุ่นพี่ก็บอกว่าอ่ะออกตรวจกันอีกรอบนึง ก็เดินตรวจไหมครับ รอบบริเวณนั้นก็ไม่เจออะไรครับ แล้วก็กลับมานั่งรวมกันอีกครั้งหนึ่งตัวคุณบอยก็ บอกครับว่าเออเริ่มปวดฉี่พี่ทำยังไงดีห้องนงห้องน้ำเข้ากันที่ไหนยังไงบ้าง รุ่นพี่ก็บอกครับว่าโอ้โหห้องน้ำนี่อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าในเวลาเช้าเนี่ยปกติเนี่ย มันก็จะมีที่เข้าที่เป็นบ้านของชาวบ้านที่คุยกันไว้ ก็อาจจะเดินไปไกลหน่อยก็คนเฝ้าเนี่ยอาจจะเดินไปสลับกันไปพอตอนเช้าคนเฝ้ามีสองคน อ่ะแต่ตอนกลางคืนปกติมีคนเดียวเราทิ้งร้านไปไกลไม่ได้ถ้าปวดเบาก็แถวข้างทางนี่ง่ายๆไปถ้าปวดหนักก็อาจจะต้องลำบากต้องกลั้นกันหน่อย โชคดีครับที่คุณบอยแค่ปวดเบา รุ่นพี่ก็บอกอ่ะแนะนำไปด้านหลังนี่สิไปฉี่ไปอะไรยืนฉี่อะไรเงี้ยขอเจ้าที่เจ้าทางซะ คุณบอยก็เดินออกจากร้านไปครับแล้วก็ไปยืนฉี่ ก็มองดูบรรยากาศโอ้โหมันมืดจริงๆครับ ไฟที่มีข้างทางเนี่ยคือไฟถนนหลวงก่อนเข้าเมืองเนี่ย ในบริเวณร้านของเขาเนี่ยมีเยอะนะครับไฟสีเหลืองที่เป็นโคมใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีเยอะครับ มองไปที่ถนนเนี่ยคือสว่างมาก แต่กลับกันครับร้านของเขาที่อยู่ถัดจากถนนเข้ามาแค่เล็กน้อยเนี่ยครับ รวมถึงหลังร้านที่เป็นป่าเนี่ยกลับมืดสนิทครับ คุณบอยบอกว่ามันมืดมากโอ้โหมืดจนไม่คิดว่ามันจะมืดได้ขนาดนี้ทั้งๆที่ไฟถนนเนี่ย ห่างไปแบบสิบเมตรยี่สิบเมตรแค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ทำธุระเสร็จก็เดินกลับเข้าไปในร้าน หลังจากนั้นครับรุ่นพี่ก็ขอตัวนอน ส่วนตัวคุณบอยครับก็นอนไม่หลับครับก็เล่นมือถือไปทำนู่นทำนี่ไปครับ เวลาผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับ ตัวคุณบอยเนี่ยมารู้ตัวอีกทีก็คือ รุ่นพี่มาเรียกละเพราะตัวเองเนี่ยเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ครับ รุ่นพี่ก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราเดินตรวจอีกรอบนะคุณบอยก็งัวเงียเลยครับกำลังงงๆหยิบมือถือขึ้นมากดเวลาดูเป็นช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าๆรุ่นพี่ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาเนี้ยอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ใกล้เช้าอีกสักรอบหนึ่งแค่นั้นจบเลยหนึ่งวัน คุณบอยก็โอเคครับแยกย้ายกันตรวจไป แต่ในรอบนี้ครับคุณบอยบอกว่า เขาเนี่ยเหมือนเจอกับอะไรแปลกๆซึ่ง ต้องอธิบายให้ละเอียดก่อนนะครับคือ ในวันนี้ครับ คุณบอยกับรุ่นพี่เนี่ยแบ่งกันเดินตรวจครับเพราะมีสองคน รุ่นพี่เนี่ยจะเดินตรวจในฝั่งซ้ายครับถ้าเกิดยืนอยู่ในร้านเนี่ยหันหน้าออกไปทางถนนรุ่นพี่จะเดินตรวจทางฝั่งซ้าย ส่วนตัวคุณบอยเนี่ยจะเดินไปตรวจทางฝั่งขวา คุณบอยเนี่ยในระหว่างที่เดินไปตามร่องเนี่ยครับ เดินตรวจไปตรวจไปครับ ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่ารู้สึกเหมือนมัน มันมีคนหรือมันมีแมงมีสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาเองก็อธิบายไม่ถูกครับ มันอารมณ์เหมือนแบบพอส่องไฟฉายไปปุ๊บ สิ่งนั้นมันก็จะฟึบหายไป พอเดินไปอีกแนวหนึ่งส่องไฟฉายไปปุ๊บ สิ่งนั้นมันก็จะฟึบหายไปซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมองไม่ทันมองไม่ชัดครับ ก็เห็นแบบนั้นอยู่ สองสาม รอบครับ ตอนแรกจากที่คิดว่าอาจจะเป็นหนูเป็นอะไรเนี่ยแต่พอเห็นบ่อยๆครับก็รู้สึกไม่ดีครับคิดว่าอาจจะเป็นขโมยขโจรอะไรหรือเปล่าก็เลยตะโกนเรียกรุ่นพี่เลยครับบอกว่าทางฝั่งของเขาเนี่ยเจออะไรแปลกๆรุ่นพี่ได้ยินครับก็วิ่งมาครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคือแบบนี้นะเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร รุ่นพี่ก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราตรวจหัวท้ายแล้วเดินดักดูเผื่อเจออะไร จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นโจรมันเป็นแมงอะไร หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจากนั้นก็เดินตรวจตรวจครับดักหัวท้ายวนไปวนมา สุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่เจอครับ ตัวคุณบอยก็ ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็บอกกับรุ่นพี่ไปว่าเออเขาเองอาจจะตาฝาดก็ได้เพราะว่ารุ่นพี่มาปลุกเองก็ตามหรือในช่วงเวลานี้เองก็ตามเขาอาจจะยังไม่ชิน ก็เลยอาจจะสลึมสลือเดินตรวจแบบงงๆหน่อย พอคิดแบบนั้นครับก็ไม่ได้คิดอะไรต่อครับก็เดินตรวจด้วยกันจนเสร็จ แล้วก็กลับมานอนครับ พอกลับมานอนครับก็หลับไป จนรุ่นพี่มาเรียกอีกทีครับก็เป็นเวลาประมาณตีห้ากว่าแล้วครับ คุณบอยบอกว่าตอนนี้มองออกนอกร้านไปเนี่ย เห็นแสงแบบนิดๆนะครับคือเริ่มเห็นแสงคือมันตีห้ากว่าใกล้หกโมงแล้วล่ะคิดว่าอีกไม่นานพระอาทิตย์ก็คงจะขึ้นแล้วล่ะ รุ่นพี่ก็แนะนำให้เดินตรวจกันครับ ก็เดินตรวจกันไปแบ่งกันตรวจไปเหมือน รอบก่อนๆ ก็รอบนี้ก็ไม่ได้เจอกับอะไรผิดปกติครับ จากนั้นก็มารวมตัวกันตรงกลาง แล้วก็ไม่หลับแล้วครับรอบนี้ก็เปิดทีวีดูทำนู่นทำนี่พูดคุยไปเริ่มเปิดร้านครับดึงผ้าออกดึงนู่นออกนี่ออกคุณบอยบอกว่ากว่าจะดึงผ้าออกเสร็จนะครับโอ้พระอาทิตย์ก็ขึ้นละ เริ่มเห็นความสว่างเห็นนู่นเห็นนี่หมดละ รุ่นพี่ก็บอกว่าก็อยู่รอไป จนกว่าคนเฝ้าเนี่ยจะมา เพียงไม่นานครับสักประมาณหกโมงกว่าๆใกล้เจ็ดโมงนะครับคนเฝ้าร้านก็มาครับ ก็ส่งต่อกันเสร็จเรียบร้อยครับคุณบอยกับรุ่นพี่ของเขาเนี่ยก็กลับบ้านครับไปพักผ่อน คุณบอยหลังจากที่กลับมาบ้านครับก็รู้สึกว่างานนี้มันก็ดีนะไม่ต้องทำอะไรเยอะเดินตรวจแค่ไม่กี่รอบ แถมได้เงินดีด้วย ก็รู้สึกแบบนั้นครับตัวเองก็พักผ่อนไป จนเวลาล่วงเลยไปครับก็มาถึงช่วงเย็นที่ตัวคุณบอยจะต้องเข้ามาเฝ้าอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็มาครับก็ยังมีรุ่นพี่มาอยู่เป็นเพื่อนครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับก็เข้ามาตั้งแต่ช่วงเย็นอ่ะร้านมันปิดละเดินเช็คไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วก็ เข้าไปอยู่ในร้านเปิดไฟดูทีวีกันนู่นนี่นั่น ตรวจรอบแรกก็ประมาณ สองสาม ทุ่มประมาณนี้ครับคือเวลาไม่มีแน่นอนครับแต่ว่าให้กะคร่าวๆประมาณนี้แหละ ก็ตรวจกันไปตรวจกันไปไม่เจออะไรผิดปกติ กลับมาอีกรอบหนึ่งดูหนังกันดูทีวีกัน ไปเดินตรวจรอบที่สอง ก็ยังไม่เจออะไรผิดปกติ ตัวคุณบอยก็กลับมา แล้วก็เหมือนเดิมครับตัวคุณบอยเป็นคนที่จะเข้าห้องน้ำก่อนที่จะนอนตลอดครับ รอบนี้ตัวเขาเองก็เดินออกนอกเต็นท์ไป แล้วก็ไปยืนฉี่ครับ ก็ตัวคุณบอยบอกว่าระหว่างที่เขากำลังยืนฉี่อยู่เนี่ย เขาเองก็ได้ยินเสียงครับ คือเสียงใบไม้เสียงหญ้าเสียงอะไรที่ถูกลมพัดเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันแปลกกว่าครับ มันเป็นเสียงที่ดังกว่าทั่วไป ลักษณะเหมือนกับคนที่เดินลุยหญ้าเยอะๆครับ หญ้าที่มันสูงมากๆแล้วเราเอามือปาดหญ้าเพื่อให้เราเดินไปได้ครับมันก็ดังฟุบฟุบฟุบอะไรประมาณนี้ครับ ตัวเขาเองก็แปลกใจครับเฮ้ยมันมาจากไหนหญ้านี่มันกว้างไปหมดเว้ยมันจะมีใครมาเดินด้านหลังนี่หรือเปล่าทำไมมาเดินเส้นนี้ ขโมยขโจรหรือเปล่าเข้ามาจากด้านหลังแบบนี้คือก็คิดเยอะครับ ก็เอาไฟฉายส่องครับส่องหาดูแต่ด้วยความที่หญ้ามันสูงมากครับก็มองไม่เห็นครับ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวายังไงก็ไม่เจอครับ เสียงมันก็ยังดังต่อไปเรื่อยๆครับ แต่พอด้วยความที่ตัวคุณบอยเองเนี่ยหาต้นตอเสียงไม่เจอครับ ก็ไม่รู้ครับว่า ตัวเองอาจจะคิดไปเองหรือลมมันอาจจะแรง หรือมันอาจจะมีผลหมากรากไม้หรืออะไรก็ตามที่ร่วงใส่หญ้าแล้วมันดังหรือเปล่า ก็คิดไปแบบนั้นแทนครับ จนท้ายที่สุดตัวเขาเองก็กลับเข้าไปที่เดิมครับแล้วก็ไม่ได้เล่าให้รุ่นพี่ฟังนะครับเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลก จากนั้นทั้งคู่ก็หลับไปครับ จนมารู้ตัวอีกทีครับ คุณบอยเนี่ยรอบนี้ไม่รอให้รุ่นพี่มาปลุกแล้วครับ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ช่วงเวลาประมาณตีสอง ตีสองก็กว่าตีสามประมาณนี้ครับ ก็เดินตรวจรอบที่สามกัน คุณบอยก็ไปทางฝั่งเดิมของตัวเอง ก็เดินตรวจไปตรวจมาครับ คุณบอยบอกว่าเอาอีกแล้วครับรอบนี้ ตัวเขาเองเหมือนเห็นอะไรอีกละ ส่องไฟฉายไปมันก็หายแวบไป ส่องไฟฉายไปมันก็หายแวบไป จนไปเจอจังหวะหนึ่งครับตัวคุณบอยบอกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยพยายามรีบเดินให้ทันครับว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรตัวเองสงสัยแล้วล่ะ เอ๊ะมันเป็นหนูมันเป็นอะไรทำไมมันฟุบฟับฟุบฟับขนาดนี้ตัวเองก็รีบเดินตามเร็วๆครับ ได้จังหวะส่องไฟฉายขึ้นไปครับ ตัวคุณบอยบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนครับด้วยความที่มันเป็นร่องแนวสินค้าใช่ไหมครับมันจะเป็นชั้นวางสูงๆประมาณหน้าอก บางร่องก็จะสูงประมาณหัวเนี่ยเป็นแนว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 ไปแถวแถวแถวไป วิธีการเดินตรวจของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเดินไปตามแนวครับ ไฟฉายส่อง วกกลับยูเทิร์นมาเนี่ยก็เอาไฟฉายส่องตามแนวเดินกลับมา แล้วก็วกกลับไปอีกไปมาไปมาอย่างเงี้ยครับทุกร่องครับ ตัวเขาเองบอกว่าจังหวะที่เขาเร่งฝีเท้าเนี่ยเพื่อตามให้ทันสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย เขาวกกลับไปครับ เข้าร่องต่อไปเนี่ยแล้วรีบยกไฟฉายขึ้นมาส่องครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย มันคือหน้าของเด็กครับ ตัวคุณบอยบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่สุดปลายทางของแนวชั้นวางสินค้าเนี่ยครับ แล้วสิ่งที่เด็กคนนั้นทำคือ เหมือนแอบอยู่หลังชั้นวางครับแล้วยื่นหน้ามามองที่คุณบอย เขาเห็นเนี่ย ไม่เกินวิครับแต่รอบนี้เห็นจังๆไม่เกินวิเด็กคนนั้นโดนไฟส่องเสร็จปุ๊บแล้วรีบฟุบหายไป ตัวคุณบอยณตอนนั้นน่ะตกใจครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หนูไม่ใช่อะไรนี่หว่ามันคือเด็กนี่หว่า ไอเด็กนี่มันคืออะไร ขโมยหรือเปล่าหรือว่าลูกลูกหลานใครมันมาจากไหนคือณตอนนั้นความคิดมันเต็มหัวไปหมด สิ่งที่เขาตัดสินใจทำคือตะโกนเรียกรุ่นพี่ครับ ซึ่งรุ่นพี่เองก็ไม่ได้อยู่ไกลครับตรวจมาใกล้ๆถึงตรงกลางแล้วพอดีรุ่นพี่ก็รีบวิ่งมาครับแป๊บเดียวมาถึงคุณบอยคุณบอยเล่าให้ฟังครับว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นแบบนี้นะเฮ้ยมันมีเด็กพี่ผมส่องไฟฉายไปเจอมันมองหน้าผมพอดีเลยส่องปุ๊บมันรีบหลบปั๊บเลย คุณบอย เล่าให้ฟังเสร็จครับรุ่นพี่ฟังเสร็จก็บอกเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทั้งคู่ก็รีบหาควานหากันใหญ่ครับ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆครับจนท้ายที่สุด ก็ไม่มีใครเจอครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเด็กที่อยู่แถวนี้หรือเปล่า หวังว่าคงไม่ใช่ขโมยนะคงแอบเข้ามาเล่นอะไรแบบนี้คือพยายามคิดไปแบบนั้นแทนครับ แล้วก็กลายเป็นว่าค่ำคืนนั้นครับก็ไม่ได้หลับแบบชิลเลย ก็ต้องมาคอยเดินตรวจให้มันถี่ขึ้น แต่หลังจากรอบนั้นที่ตัวคุณบอยเจอเองครับ รอบอื่นๆที่ตรวจเนี่ย ก็ไม่เจออีกเลยครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไม่เจอก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยของไม่หายก็พอแต่ว่าเออไอเด็กนี่มันเข้ามาได้ยังไงทำไมถึงทำแบบนี้ ก็พอเวลาผ่านไปจนถึงเช้าครับ ก็มีเวรเข้ามาอยู่แทน ตัวคุณบอยกับรุ่นพี่เนี่ย ก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ให้เจ้าของร้านฟัง เจ้าของร้านก็ ยังแปลกใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันคืออะไรมาจากไหนกันวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร จากนั้นเองครับตัวคุณบอยกับรุ่นพี่เนี่ย ก็เลยตัดสินใจครับ ไปถามชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นครับ ว่ามีเด็กที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ไหมหน้าตาแบบนี้ไหม เป็นลูกหลานของใครหรือเปล่า ทำไมถึงมาปล่อยให้เล่นดึกดื่นขนาดนั้นตีสองตีสาม มาโผล่ตรงนี้มัน อันตรายนะเผื่อว่าถ้าแบบคิดว่าเป็นขโมยขโจรแล้วแบบเอาไม้ตีหรือทำอะไรเงี้ยมันอันตราย ชาวบ้านแถวนั้นครับก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวครับไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นคือใครไม่คุ้นหน้าคุ้นตาครับ ตัวคุณบอยกับรุ่นพี่เองเนี่ยก็แปลกใจครับก็ มันคืออะไรยังไง ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับไปเค้นคำตอบที่ไหนก็ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยผ่านไปครับ จนท้ายที่สุดครับเข้าสู่วันที่สาม ตอนแรกจากที่ตัวคุณบอยจะต้องมาเฝ้าคนเดียวครับ พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ กลับกลายเป็นว่า เจ้าของร้านแห่งนี้ครับก็ให้รุ่นพี่เนี่ยครับ มาอยู่เฝ้าเป็นเพื่อนคุณบอยอีก แล้วก็ทีนี้ก็จ่ายตังค์ ให้เป็นแบบพิเศษเลยแล้วกันเพราะถือว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อันตรายอะไรแบบนี้ก็จะได้มีคนคอยช่วยเหลือกัน ซึ่งตัวคุณบอยเองก็รู้สึกว่าเอ้ย โล่งใจขึ้นมาหน่อย กลัวว่าถ้าวันนี้ต้องมาเฝ้าคนเดียวแล้วเจอกับเด็กคนนั้นอีกเนี่ยกลัวจะทำอะไรไม่ถูกก็อย่างน้อยก็มีพี่ที่มาช่วยกัน จากนั้นก็ ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติครับในช่วงเวลาหกโมงเย็น คุณบอยและรุ่นพี่ก็เข้ามาอยู่ที่ร้านครับเดินตรวจเช็ครอบแรกครับ นั่งพัก แล้วเดินตรวจเช็ครอบที่สองต่อ จากนั้นตัวคุณบอยก็ ไปฉี่ครับแล้วก็กลับมานอน ทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเดิมหมดครับ แต่พอถึงช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสามครับ คราวนี้คุณบอยกับรุ่นพี่รู้ละว่าช่วงเวลาเนี้ย มันไม่ค่อยปกติมันอาจจะเจอไอเด็กคนนี้อีก ก็เลยตัดสินใจครับว่าทั้งคู่เนี่ย จะเดินตรวจไปด้วยกัน แต่เดินในลักษณะเหมือนแบบหัวชนท้ายครับ เผื่อถ้าเด็กคนนี้ มันมาอีกก็จะได้ดักจับมันได้เลย พอวางแผนกันแบบนี้เสร็จครับก็เดินตรวจด้วยกันครับสองคน จากหัวแถวท้ายแถวเดินเข้ามาตรงกลาง วกกลับไปหัวแถวท้ายแถววกกลับไปมาหัวแถวท้ายแถว เดินไปได้สักครึ่งหนึ่งครับ ฝั่งของรุ่นพี่ก็ตรวจเสร็จไม่เจอครับ คราวนี้แหละต้องกลับมาที่ฝั่งของคุณบอย ก็เดินตรวจจากหัวแถวท้ายแถว เอาละคุณบอยบอกว่าเหมือนเดิมเลยไอ้ล็อกเดิมๆเลยเนี่ยแถวที่สามที่สี่แถวประมาณเนี้ยมันจะเริ่มเห็นแวบๆละ ตัวเขาเองส่องไฟฉาย เจอหลบแวบๆเข้าไปเขาก็ตะโกนเรียกรุ่นพี่ครับบอกเฮ้ยรุ่นพี่เด็กคนนั้นมันวิ่งแนวตรงนั้น กำลังจะหลบออกไปรุ่นพี่ก็วิ่งออกไปครับรุ่นพี่บอกเฮ้ยไม่เจอแล้วฝั่งนี้ไม่มีตัวคุณบอยวกกลับไปอีกแถวหนึ่ง ก็ส่องไฟฉายไปเจอ เฮ้ยเห็นละว่ามันวิ่งเข้าไปช่องที่สาม อะไรประมาณนี้ครับ ตัวคุณบอยก็ตะโกนบอกรุ่นพี่ครับว่าพี่มันเข้าไปช่องที่สามพี่ไปดักหัวฝั่งนู้นเลยซึ่งตัวคุณบอยเนี่ยก็ไปดักท้ายฝั่งช่องที่สามเนี่ยแล้วทั้งคู่ก็เข้าช่องที่สามครับจากหัวจากท้ายครับ ในความเป็นจริงเด็กคนนี้ไม่มีทางที่จะหลบได้แล้วล่ะอย่างไรก็ต้องถูกจับตัวได้แต่ปรากฏว่าพอดักหัวท้ายเสร็จครับแล้วทั้งคู่เดินมาเนี่ย ท้ายที่สุดทั้งคู่เดินมาเจอกันครับแต่ไม่เจอเด็ก ก็งงอยู่ครับพยายามมองหาซ้ายขวาเฮ้ยเด็กคนนั้นมันหายไปไหนมันมุดชั้นเก็บของหรือเปล่าสังเกตดูดีๆอะไรดีๆ ไม่เจอครับทั้งสองคนก็ยืนงงมองหน้ากันครับ คุณบอยบอกว่าในระหว่างที่กำลังมองหน้ากันเนี่ยอยู่ๆได้ยินเสียงหัวเราะครับ เสียงหัวเราะเนี่ย มาจากด้านบนครับ ต้องบอกให้ฟังก่อนนะครับว่า ร้านขายของแห่งนี้หลังคามันไม่ได้สูงมากครับมันก็จะเป็นร้านข้างทางทั่วไปที่เขาเอาโครงเหล็กมาวางเนี่ยครับ มันอาจจะสูงแบบสักสองเมตร สองเมตรครึ่งอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับคือถ้าชูมือขึ้นสูงๆแล้วกระโดดสุดแรงก็อาจจะแตะหลังคาได้อยู่อะไรประมาณนั้นครับแต่ไม่ได้สูงเท่าบ้านคน หรือเท่าตึกอะไรก็ตามมันไม่ได้สูงมากขนาดนั้น เขากับรุ่นพี่เนี่ย รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีครับหลังจากได้ยินเสียงหัวเราะ รู้แล้วล่ะว่าเด็กเนี่ยมันอยู่ข้างบน แต่ว่า รู้ได้ทันทีครับว่ามันไม่ปกติ เด็กมันจะขึ้นไปได้ยังไงมันต่อให้มันไม่ได้สูงเท่าบ้านเท่าอะไรก็ตามแต่มันก็ยังสูงเกินกว่าที่เด็กแบบนั้น จะขึ้นไปได้ ตัวคุณบอยครับไม่รู้ว่ารุ่นพี่เนี่ยทำยังไงแต่ตัวเขาเองเนี่ยตัดสินใจครับหันขึ้นไปมองตามเสียง แล้วก็เอาไฟฉายส่องขึ้นไปครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือไอเด็กคนนั้นครับ มันเกาะคานครับคานเหล็กที่เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยที่เอาไว้รองผ้าใบกันฝนกันลมเนี่ยครับ เกาะอยู่ครับในท่าทางที่ไม่ปกติเลยก็คือมือจับคานเหล็กไว้ เท้าก็คีบไว้แล้วตัวห้อยลงมาครับ ที่สำคัญคือหัวของเด็กคนนั้นน่ะเหมือนหงายครับหงายกลับเข้ามา แทบจะอยู่กลางหลังนะครับมองมาที่คุณบอยกับรุ่นพี่ครับ เห็นแบบนั้นครับไม่ทันคิดอะไรครับ ตัวคุณบอยตะโกนออกมาว่าผีครับ รุ่นพี่เองก็หันขึ้นมามองครับแล้วร้องสุดเสียงเหมือนกัน ทั้งคู่ครับวิ่งกันกระจัดกระจายครับจากจุดตรงนั้นเนี่ย มาออกตรงกลางร้านแล้ววิ่งออกไปข้างนอกครับคือเรียกว่าเตลิดกันเลยครับ จนท้ายที่สุดเนี่ยไปรู้ตัวอีกทีก็หยุดอยู่แถวบ้านของชาวบ้านครับ ซึ่งณเวลาเนี้ยหมามันก็เห่าครับเสียงวิ่งเขาก็เสียงดังเสียงร้องเสียงดังชาวบ้านบางหลังก็เปิดไฟครับ เริ่มเอาไฟมาส่องบ้างมาดูบ้าง ผ่านไปสักพักก็เริ่มมีคนลงมาครับหาคุณบอยกับรุ่นพี่ของเขา ก็ถามไถ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปเจออะไรมาทำไมร้องเสียงหลงกันขนาดนั้น ตอนนี้คุณบอยกับรุ่นพี่ครับสติไม่มีครับเล่าอะไรไม่ได้จนสุดท้ายชาวบ้านครับต้องพาเข้าไปนั่งในบ้าน นั่งพักกันสักพักใหญ่ๆครับ จนพอได้สติเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับชาวบ้านในบริเวณนั้นฟังครับ จนถึงตอนนี้ชาวบ้านในบริเวณนั้นครับก็ยังไม่รู้ครับว่า เด็กคนนั้นมันคือใครครับ จนท้ายที่สุดครับไปได้คำเฉลยครับ จาก เหมือนคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้ครับ เขาก็บอกว่า มันไม่มีหรอกเด็กในหมู่บ้านที่เป็นลักษณะนั้นอ่ะมันไม่มีใครหรอก แต่ว่า ตรงจุดนั้นนะครับ มันเคยเกิดอุบัติเหตุ ด้วยความที่มันเป็นถนนใหญ่เนี่ยมันก็มีรถวิ่งเยอะครับ แล้วมันเคยมีรถเสียหลักตอนหน้าฝนเนี่ย พลิกคว่ำ ทั้งรถไม่มีใครเป็นอะไรเลยครับยกเว้นลูกชายแค่คนเดียวครับ เสียชีวิตด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุไหนครับทำให้วิญญาณของเด็กคนนั้นอ่ะยังอยู่ณบริเวณนี้อยู่ เพราะก็ไม่เคยมีใครได้มาเจอครับชาวบ้านที่ไหนก็ไม่เคยมาเจอเลย จน แม้กระทั่งรุ่นพี่ของคุณบอยเนี่ยครับที่อยู่ที่นี่มานานเนี่ย ก็ไม่เคยเจอครับ อาจจะเป็นแจ็คพอตหรือว่าด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยที่คุณบอยมาจับจังหวะแล้วเจอเข้าพอดี ซึ่งหลังจากนั้นเองเนี่ย คุณบอยกับรุ่นพี่ก็ลาออกจากที่ทำงานนี้นะครับแล้วเขาก็ยังมาพูดคุยกันครับว่าเอ๊ะทำไมตัวรุ่นพี่เนี่ย ไม่เคยเจอเลย ซึ่งตัวรุ่นพี่ก็บอกครับว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆนะเคยเห็นอะไรแวบๆแปลกๆเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ขี้สงสัยเท่าคุณบอยครับ เขาเห็นแวบๆเขาก็พยายามคิดว่าตัวเองตาฝาดไม่เคยวิ่งตามไม่เคยสนใจ แต่คุณบอยเนี่ยเป็นคนที่สนใจว่าเอ๊ะสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้ววิ่งตามไป นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยเจอเด็กคนนั้นก็ได้ บางทีเด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะ นึกสนุกว่าเฮ้ยวิ่งไปมาให้ผู้ใหญ่มาตามหา แบบนั้นก็ได้ ซึ่งตัวรุ่นพี่เองเนี่ยไม่เคยเจอแต่ก็ต้องมาเจอพร้อมกับคุณบอย และตัวคุณบอยเองก็ รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปครับ ก็คงเป็นคนที่ขี้สงสัยให้น้อยลงกว่านี้ เพราะเขาเองก็คงไม่อยากเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ อีกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด